กระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยกรมพัฒนาที่ดิน มุ่งมั่นบรรเทาความเดือดร้อนให้กับเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า ด้วย สี่ โครงการหลัก โครงการ หนึ่ง ตำบล หนึ่ง กลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ น้อมนำหลักเศรษฐกิจพอเพียง เป็นแนวทางส่งเสริมการทำเกษตรทฤษฎีใหม่ สร้างเกษตรกรรมยั่งยืน โครงการแหล่งน้ำในไร่นานอกเขตชลประทานหรือบ่อจิ๋ว เพิ่มประสิทธิภาพกักเก็บน้ำ บรรเทาปัญหาการขาดแคลนน้ำในฤดูแล้ง โครงการ Zoning by AgriMap ปรับเปลี่ยนการผลิตสินค้าเกษตรในพื้นที่ไม่เหมาะสม ไปสู่การผลิตสินค้าชนิดใหม่ที่เหมาะสมสอดคล้องกับพื้นที่ ลดต้นทุน เพิ่มรายได้ และโครงการเกษตรอินทรีย์ พี จี เอส ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เตรียมความพร้อมกลุ่มเกษตรกรในระบบการผลิตเกษตรอินทรีย์แบบมีส่วนร่วม สู่การรับรองมาตรฐานเกษตรอินทรีย์ พี จี เอส กรมพัฒนาที่ดิน ทีมดี ทีมพอดอ น้ำหนึ่งใจเดียวกันสู้ภัยโควิด สิบเก้า
คุณผู้ชมคะที่กำลังปลื้มปริ่มดีใจนะคะ เพราะว่าผลผลิตที่ฟาร์มเนี่ยออกมาอุ้ยงามมากจริงๆค่ะ แต่ทางนี้และทางนั้นเนี่ยต้องขอบคุณทางด้านกรมชลประทานเลยนะคะ ที่เขามีการบริหารจัดการน้ำให้ มีน้ำใช้ในหน้าแล้งนะคะ ในหน้าฝนน้ำก็ไม่ท่วม ทางนี้และทางนั้นต้องบอกว่าประตูระบายน้ำเป็นเรื่องสำคัญค่ะ ในช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปดูการทำงานของกรมชลประทาน ในการจัดทำประตูระบายน้ำกันไปติดตามชมเลยค่ะ
น้ำเป็นทรัพยากรธรรมชาติที่สำคัญต่อชีวิตของมนุษย์และสิ่งมีชีวิตต่างๆ สำคัญขนาดที่ว่าหากไม่มีน้ำเราก็จะตายกันหมด แต่ถึงอย่างนั้นมนุษย์เรากลับเริ่มใช้น้ำแบบสิ้นเปลือง เนื่องจากคิดว่าน้ำไม่มีวันจะหมดไป แม้จะจริงที่ว่าเราใช้น้ำไปเท่าไหร่ ก็จะมีฝนตกมาใหม่ทดแทนได้เรื่อยๆ แต่อย่าลืมว่าจะมีบางช่วงเวลาที่ฝนตกน้อย ฝนทิ้งช่วงนานที่เรียกว่าฤดูแล้งนั้นไงครับ ที่อาจเกิดการขาดแคลนน้ำได้ รวมทั้งสภาพอากาศและฤดูกาลที่แปรปรวน เกิดภัยพิบัติน้ำรุนแรงและบ่อยครั้ง ปริมาณน้ำฝนและน้ำในเขื่อนที่ลดลงในแต่ละปี ยิ่งทำให้เราต้องไม่ประมาทและพร้อมฝ่าภัยแล้งไปได้เมื่อเกิดขึ้น ซึ่งก็เริ่มได้จากตัวเราทุกคนครับ ส่วนของประชาชนผู้ใช้น้ำทำได้ง่ายๆ เพียงปรับพฤติกรรมการใช้น้ำในชีวิตประจำวันของตนเอง เช่น รินน้ำแค่เพียงพอและดื่มให้หมดแก้ว อาบน้ำด้วยฝักบัวแทนอ่างอาบน้ำและปิดน้ำระหว่างถูสบู่และสระผม แปรงฟันใช้แก้วรองน้ำแทนการปล่อยน้ำไหล ล้างผักและผลไม้ให้รองน้ำเท่าที่จำเป็นและนำน้ำที่ล้างผลไม้แล้วไปรดน้ำต้นไม้ต่อได้ ควรเช็ดคราบอาหารก่อนล้างจาน ใช้ฝักบัวรดน้ำแทนสายยาง และไม่ควรรดน้ำต้นไม้ตอนแดดร้อนจัดเพราะจะทำให้น้ำระเหยไว รองน้ำใส่ถังเพื่อล้างรถประหยัดกว่าใช้สายยาง รวบรวมผ้าให้มากพอต่อการซักผ้าแต่ละครั้ง ส่วนของภาคการเกษตรสามารถลดการใช้น้ำในการเพาะปลูก ปรับเปลี่ยนมาปลูกพืชใช้น้ำน้อย ทดแทนในช่วงฤดูแล้ง อย่างข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ พืชตระกูลถั่ว ปฏิบัติตามรอบเวรการส่งน้ำ หรือรอบเวรสูบน้ำอย่างเคร่งครัด รับน้ำเข้าพื้นที่เพาะปลูกเท่าที่จำเป็น และใช้น้ำอย่างประหยัด ส่วนของภาคอุตสาหกรรม โรงงานอุตสาหกรรมทั่วประเทศ นอกจากจำเป็นต้องมีแหล่งกักเก็บน้ำสำรองไว้ใช้ของตนเองแล้ว ยังควรช่วยกันลดปริมาณการใช้น้ำ หรือใช้น้อยเท่าที่จำเป็น ลดปริมาณน้ำทิ้งจากโรงงาน ด้วยการนำน้ำมาหมุนเวียนใช้ซ้ำ และการบำบัดเพื่อนำน้ำมาใช้ใหม่ ซึ่งจะเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพการใช้น้ำในระดับสูงสุด ทั้งนี้การบริหารจัดการน้ำในช่วงฤดูแล้ง กรมชลประทานจะจัดสรรน้ำต้นทุนในเขื่อนและอ่างเก็บน้ำทั้งขนาดใหญ่ ขนาดกลาง และขนาดเล็กทั่วประเทศ ให้สอดคล้องกับปริมาณน้ำต้นทุนที่มีอยู่ ตามลำดับความสำคัญคือ หนึ่ง จัดสรรน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคในช่วงฤดูแล้ง สอง จัดสรรน้ำเพื่อการรักษาระบบนิเวศในช่วงฤดูแล้ง สาม สำรองน้ำไว้สำหรับการใช้น้ำในช่วงต้นฤดูฝนเพื่ออุปโภคบริโภค และรักษาระบบนิเวศเดือนพฤษภาคมถึงกรกฎาคม สี่ จัดสรรน้ำเพื่อการเกษตรกรรม ห้า จัดสรรน้ำเพื่อการอุตสาหกรรม และตลอดมาไม่ว่าจะในปีน้ำปกติหรือน้ำน้อย เพื่อให้ประเทศไทยมีความมั่นคงด้านน้ำ กรมชลประทานจะได้จัดเตรียมน้ำต้นทุนให้เพียงพอสำหรับการอุปโภคบริโภค และรักษาระบบนิเวศตลอดทั้งฤดูแล้งและฤดูฝน ส่วนของภาคการเกษตรจะจัดหาแหล่งกักเก็บน้ำสำรองในพื้นที่เพาะปลูกไว้ใช้ในกรณีฝนทิ้งช่วง จัดทำปฏิทินรอบเวรการส่งน้ำและปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด ส่วนของภาคอุตสาหกรรมกำหนดมาตรการสูบผันน้ำสูบกลับท้ายอ่าง ติดตามเฝ้าระวังคุณภาพน้ำในแม่น้ำลำคลองทุกสาย และควบคุมไม่ให้มีการปล่อยน้ำเสียลงแหล่งน้ำเพื่อลดปริมาณน้ำที่ต้องใช้เจือจางน้ำเสีย ประชาสัมพันธ์ให้ทุกภาคส่วนลดการใช้น้ำลง สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยวิธีดำเนินการ สาม อาร์ คือ Reuse Reduce Recycle ถึงวันนี้ประเทศไทยและหลายประเทศทั่วโลกยังคงต้องเผชิญกับวิกฤตการณ์ขาดแคลนน้ำที่จะคุกคามไปถึงอนาคตอย่างแน่นอน จึงเป็นหน้าที่ของเราทุกคนและทุกภาคส่วนที่จะต้องช่วยกันดูแลรักษาแหล่งน้ำและร่วมกันประหยัดน้ำอย่างจริงจัง สร้างวินัยการใช้น้ำอย่างรู้คุณค่า เพื่อสงวนน้ำต้นทุนของประเทศไว้ให้มีน้ำใช้ได้อย่างเพียงพอ ทั่วถึง เป็นธรรม และผ่านพ้นแล้งกันได้ทุกแล้งนะครับ
เพราะน้ำมีความสำคัญกรมชลประทานจึงอยู่เคียงข้างพี่น้องเกษตรกรไทยเพื่อให้มีน้ำใช้ในการทำการเกษตรนั่นเองค่ะพูดถึงเรื่องน้ำแล้วเรื่องความรู้ก็เป็นเรื่องสำคัญนะคะดังนั้นคุณผู้ชมคะติดตามคนไทยหัวใจเกษตรรับรองไม่พลาดเรื่องราวดีๆแน่ๆตอนนี้พักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาติดตามชมด้วยกันค่ะ